ปัจจิโลเก สีลกุโนสัจจังโสจายนุทยาเตนะสัจเจนะกาหามิสัจจกิริยมนุตตรังอาวัจจิตวาธัมมพลังสริตวาโภคเกชิเนสัจจพลังอวาสายสัจจกิริยมกาสหังสันติปาคาปาตนาสันติปาทาอวันจนามาตาปิโตจเนขันตาชาตเวทปฏิกมสหสัจเจมเนไมหังมหาปัจจริโตสิกิวัชเชสิโสรสกริสานิอุทกังปัตตวายถาสิกขีสัจเจนะเมสโมนาติเอสาเมสัจจปารมีติ